Take me away. I wanna run to you
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วค่ะ ทั้งข้าวนาปีและนาปรังนะคะ ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ค่ะ วันนี้นำเสนอราคาที่เป็นราคากลางนะคะ แต่ละจังหวัดเลยเนาะทุกคนเข้ามาดูกันได้นะคะว่าราคาในแต่ละพื้นที่เนี่ยเหลือเท่าไหร่กันแล้ว <laughs> หรือว่าปรับเพิ่มขึ้นมากี่บาทเนาะ แต่ว่าเห็นราคาตอนนี้คือนะ เห็นเพื่อนๆได้คอมเมนต์กันเข้ามาว่าได้เกี่ยวข้าวนาปรังนะแถวพิษณุโลกนะ ขายไปล่าสุดคือ 7,500 เองทุกคน ราคาคือแบบ นะไม่คุ้มทุนนะทุกคนนะแต่บางครั้งก็จำเป็นต้องขายออกเนาะทุกคน แล้วก็ดูค่ะผลผลิตปีนี้คือน้ำไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะได้ราคานี้ในช่วงเกี่ยวข้าวนาปีเนี่ยโอ้โห ชาวนาคงจะเครียดกันหลายบ้านเลยเนาะอ่ะทุกคนคะมาเดี๋ยวมาดูราคากันในวันนี้เนาะจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวมาดูราคาข้าววันนี้กันค่ะ เริ่มรายการแรกกันค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดอุดรธานี 9,300 บาทถึง 9,800 บาท ปรับลดลงนะคะจากสัปดาห์ที่แล้ว 200 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 9,700 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 10,500 บาทค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 9,500 บาทถึง 10,100 บาท ปรับลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ 300 บาทค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 9,500 บาทถึง 10,000 บาทค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู 9,800 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาทถึง 10,000 บาทค่ะ ปรับลดลงนะคะ ทุกคนขาลดลง 300 บาทเนาะ จังหวัดมุกดาหาร 9,500 บาทถึง 10,500 บาทค่ะทุกคน รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 8,500 บาทถึง 8,800 บาท ปรับลดลงเช่นกันนะคะทุกคนค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ 7,900 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาทค่ะทุกคน ดูรายการต่อมานะคะทุกคนค่ะข้าวเปลือกเจ้าเนาะข้าวหอมมะลิค่ะปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 14,200 บาทถึง 15,000 บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ 200 บาทค่ะ จังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,000 บาทค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,100 บาทถึง 14,700 บาทค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดยโสธร 13,200 บาทถึง 15,800 บาทค่ะ จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 15,000 บาทค่ะทุกคน จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดนครพนม 14,100 บาทถึง 15,000 บาทค่ะ จังหวัดขอนแก่น 14,500 บาทถึง 15,000 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 14,200 บาทค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,400 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,500 บาทถึง 15,100 บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาทค่ะทุกคน ดูรายการต่อมาที่เป็นข้าวเจ้านาปรังกันบ้างนะคะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2565 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาทนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้ว 100 บาทค่ะทุกคน จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย 8,800 บาทถึง 9,000 บาท ปรับลดลงนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,100 บาทถึง 9,200 บาทค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดชัยนาท 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดลพบุรี 9,000 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,500 บาทค่ะทุกคน รายการต่อมานะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังปี 2565 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 8,000 บาทถึง 8,500 บาท จังหวัดสกลนคร 9,000 บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย 7,000 บาทถึง 7,500 บาท และสุดท้ายจังหวัดแพร่ 9,000 บาทนะคะ ทุกคนคะเห็นรายการแล้วเห็นราคาข้าวกันแล้ว ให้กำลังใจพี่น้องชาวนากันด้วยนะคะ ทุกคนคะร่วมกันคอมเมนต์นะคะแบ่งปันนะราคาในแต่ละพื้นที่ของทุกคนเป็นอย่างไรบ้างเนาะร่วมกันคอมเมนต์ได้ค่ะทุกคนมามีต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะทุกคนค่ะข้อมูลประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ค่ะมามีนำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามีด้วยนะคะมามีจะได้มีแรงผลักดันมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมามีค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย